สวัสดีครับวันนี้ครับมา ที่ วัดภูอ่างกบนะครับก็เดินอยู่บนภูเขานะครับผม ที่ภูกระโจมนะครับผม ก็เดินมาตรง นะครับลัดเลาะตาม สายป่านะครับผม ก็จะพาไปชม นะครับเพิงถ้ำหรือว่าเพิงหินนะครับแม่ย่านะครับที่ตำบลศรีแก้ว นะครับผม ก็จะรกหน่อยนะครับผม บริเวณนี้ก็จะเป็นนะครับเป็นคลองลำธารนะครับผม ข้างหน้าผมก็จะมีลำธารนะครับไหลมานะครับผม ข้างหน้าผมก็จะเป็นนะครับเป็นดานนะครับเป็นดานใหญ่นะครับผม ก็เดินมา ประมาณ2 กิโลกว่าๆนะครับผม นี่นะครับผม ก็จะเป็นลำธารนะครับไหลลงมาครับผม ซึ่งดานใหญ่นี้นะครับก็อยู่ท้องที่ตำบลศรีแก้วนะครับผมก็เคยมาหลายครั้งอยู่นะครับผม ก็จะเป็นลำคลอง เป็นคลองน้ำไหลลำธารนะครับไหลลงมานะครับผม ก็จะเดินข้ามเขามาตรงนี้นะครับผม ตรงที่มือผมชี้นะครับไป ตรงนี้นะครับผม ข้างบนก็จะเป็นเพิงหิน เป็นเพิงถ้ำเล็กๆนะครับเป็นเพิงถ้ำแม่ย่านะครับผม แล้วตรงประธานนี้ก็จะเป็น จุดชมวิวผานางคอยนะครับผม ก็จะเป็นทานน้ำไหลนะครับไหลลงมาจากภูเขานะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นนะครับเป็นดานใหญ่นะครับผม เวลาฝนตกมาก็จะมีน้ำไหลมาจากภูเขา เป็นคลองน้ำไหลเป็นน้ำตกไหลลงยาวลงไปนะครับผม ตรงนี้ทางที่ผมเดินมาครับ ก็จะประมาณนี้สมัยก่อนนะครับชาวบ้าน เมื่อ50-60 ปีหรือว่า100 กว่าปีที่แล้วนะครับก็จะมีหมูป่าแล้วก็สัตว์ป่ามากมายนะครับผม ที่ยอดภูกระโจมแห่งนี้นะครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็นช่วงหน้าฝนนะครับผม ก็ไม่เหมาะกับการเดินป่านะครับผม หรือว่ามาท่องเที่ยวนะครับส่วนมากก็จะมาเป็นกลุ่มเนาะ 2-3 คนขึ้นไปวันนี้มาคนเดียวครับผม ตัวนี้ก็จะมีทางลงไป ฝั่งโน้นนะครับผมก็จะไป มีอีก 2-3 ถ้ำนะครับผม เดี๋ยววันนี้ก็จะพามาชม ถ้ำแม่ย่านะครับผม บริเวณนี้ก็จะมีนะครับเป็นสระน้ำนะครับผม ไว้สำหรับนักเดินป่าหรือว่าครูบาอาจารย์พระสงฆ์นะครับ มา แสวงวิเวกนะครับหรือว่ามาเดินธุดงค์นะครับผมก็มาส่งน้ำหรือว่ามาอาบน้ำนะครับผม ก็จะเป็นสระ น้ำลึกประมาณ ครึ่งเอวนะครับประมาณ น่าจะประมาณ หน้าอกนะครับผม น้ำก็จะไหลมาตาม เป็นลำธารไหลมาอย่างนี้นะครับผม มีปลาด้วยนะครับผมปลาก็เยอะอยู่ครับ ก็จะมีเป็นหลุมเป็นแอ่งนะครับผม มีที่พักนะครับกระต๊อบเล็กๆนะครับผม ลูกศิษย์ นะครับถวายแด่พระภิกษุทุกๆรูป นะครับผมที่ดานใหญ่นะครับผม เวลามานั่งหรือว่าชาวบ้านนะครับมานั่งนะครับผม มาพักผ่อนหรือว่ามานอนนะครับผม ก็จะเป็นศาลาเนาะ ศาลาเป็นเหล็กนะครับผม สำหรับนักแสวงบุญนะครับหรือว่าครูบาอาจารย์พระสงฆ์ นะครับผม รถก็ขึ้นมาได้นะครับต้องเป็นมอไซค์วิบากนะครับล้อใหญ่นะครับผม ระยะทางเข้ามาก็ประมาณ3 กิโลนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นนะครับเป็นฤาษีมืดเนาะ ชาวบ้านเรียกว่าฤาษีมืดนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นนะครับห้องน้ำนะครับผม ก็มาถึงถ้ำย่าแปนะครับผม ก็จะเป็นทางน้ำไหลลงมานะครับผม เดี๋ยวไปชมข้างใน กันครับทางลงไปนะครับผม ไม่มีพระมาจำพรรษานะครับผม แต่ก็จะมีพระสงฆ์นะครับมาปรากฏช่วงหน้าแล้ง นะครับหรือว่าออกพรรษาแล้วนะครับผม ก็จะเป็นเพิงถ้ำเล็กๆนะครับผม นะครับถ้ำย่าแปรนะครับผมที่ ตำบลศรีแก้วนะครับผม ก็ข้างในนะครับก็รู้สึกว่าเย็นดีนะครับผม จะเป็นทางน้ำนะครับ เป็นเพิงหินถ้ำนะครับผม ก็จะมีรูปครูบาอาจารย์มี นะครับเสื่อ นะครับพบหมอนกระติกน้ำนะครับ แล้วก็แคร่เก่าๆนะครับผม ก็จะเป็นเพิงถ้ำนะครับพอได้หลบฝนหลบแดดนะครับผม เข้าไปข้างในก็จะเป็นรูน้ำนะครับตรงนี้นะครับผม มีแผงโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับผม นี่จะเป็นทางน้ำไหลลงมานะเป็นรู นะครับผม รอยน้ำหยดลงมานะครับผม ก็เป็นถ้ำย่าแปครับที่ตำบลศรีแก้วอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะครับผม บรรยากาศก็เย็นดีนะครับผมเย็นสบายนะครับผม